พยายามเก็บแบบแบบบ่สุกเลยเด้อเด่นมันได้หลายมือเด้
อะไรแม่
มาเขี่ยเขี่ย
มะเขือเทศ
มาลีตนะฮามากาตะดู
อืมสวยๆอันมูนเน่าซะเราถิ่มคัดถิ่ม
เอาเอา เอาจากสองร้อยแน่เอาไว้เลย
ข้าวโพดยังเนี่ย
ข้าวเหนียว
ซุปเปอร์
ซูเปอร์
มีซุปเปอร์เลี้ยง
ผสมพันพันผสมอย่างเงี้ย
กินกิน
ซุปเปอร์มีอยู่แต่แต่ว่าเอาอันนี้เนี่ยเอาถึงสองร้อย
อ่ะอยากได้ทูนอ่ะ ใช่ไหม
บ่ล่ะ
จะว่าทูนอยู่ใส่บักบวบ
บวบเลย
โอ้ยแล้วบ่หูจักอีหยังเนาะ
มองไม่เห็นไง คิดว่ายาว
อืม
บักบวบเจ้าคือว่ามีทุนขายให้เราเนี่ยมัน
จะว่าทูน
บ่บ่มี
มีติ
จะว่าทูนนี่จะบักบวบบ่รู้เรื่อง
ๆก็เห็นเป็นยาวๆอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ
เอาที่สองแล้วเอาบักเอาบักบวบนั้นยี่สิบบาท
ตามันใส่ตาสั้นตัวแม่ลูกข่อย
นั่นน่ะสิ
บอมันบ่เห็นมันอยู่ในอันถุงยางว่าทุนจะไหนเบิ่งบักบวบเลิศจะตาย
มันเป็นพันธุ์ผสมผสมข้าวเหนียวมันมีอันนี้
ไหนเอาออกมาให้ชัดๆหน่อย
หมักบวบจ้า
ก็มีอัน มีแกมกัน
บักบวบหวานตัวบักบวบหอมตัวเนี่ยเก่งเขาเรียกว่าบวบหอมนะจ้า
อุ้ยพอดีเลย
มาลีตนะฮะมาอาร์ตนึก
ชอบไหม อันยาวๆอ่ะ
บอกมาอันนี้ไง
นี่ เห็นว่าเฮ้ย
บักบักบวบมาเท่าไหร่เนี่ย
กินก็กินเนี่ย
จ้ะ
เออเอายี่สิบเอาอันนี้สอง
ไม่ใช่ข้าวเหนียวมันไม่ชอบข้าวเหนียว
อร่อยไหม
ร้อยนะ
ค่ะ
โอ้ยส่งออกมาเคี้ยวๆ
หวานไหม
หวานอยู่
เอาสองร้อยครับแม่บอกเอาอันนี้สองร้อย
เพราะว่าฉันเก็บบ่บ่อันนั้น จ้า
สองร้อยได้เท่าไหร่อ่ะ ได้เยอะไหม
อันนั้นอันเยอะๆซ้ำสองร้อย
บ่รู้ เหยียบหมาเท่าไหร่กันแล้วบ่รู้เรื่องอิหยัง บักบวบกับว่าบักทูนหึเราได้
มองไม่เห็นเห็นเขียวๆเอาเอาบักบวบไปทำไมอีกล่ะ ไหนจะไม่เอา
เอาไปกินมือแรง
อุ้ยงึดไหล
กะมากเนาะนี่ เก่งห้อนเขาไปลวกกินกับเจลชนะเลิศกินกับปรนนะจ๊ะมาละสิบบาทนะจ๊ะ
เออ จิ้มกินกับอะไรปรน
ปรนนะจ๊ะกินกับปรนมันอร่อยจ้ะอ๋อสอนมาเคียร์ฮามาลีตะฮามากันจะเจียว
ทำไมหรอเอาไว้ใส่ข้าวผัดเหรอ
พูดอะ โอ้ก็ใส่ส่งตำนี่แหละฮือเล
ก็เหมือนิลูกมันใหญ่อ่ะ
ศ ก็นั่นแหละมันสวยดี
เอา กินก็มีก็มีกินได้
มันน่าเป็นน้ำซั่ว
กันแน่
อันนี้คือปลูกเองนะครับ จากสวนเลย
เอาไปเห็นอย่างกินแบบนี้
เอาไปลวกไปพัดไปแกงไปอ้อม